นำข่อยบ่ เห็นหอยแครงหอยคางนำข่อยบ่พี่น้อง หน่วยบักใหญ่พุ้นน่ะ กองก้นจูกู้อยู่นี่ นี่ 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 โอ้ย นี่ หน่วยบักใหญ่ หอยคางหอยแครงอีกหน่วยนึง ข่อยก็สิย่างวนไปวนมาอยู่นำหมู่นี้แหละพี่น้อง ต้องเบิ่งจับเจอได้หอยอันเนี้ย นี่ สองหน่วย อีกหน่วยนึง ขาวอยู่ หน่วยนี้ขาว โอ้ย น้ำก็กระเพื่อมไปกระเพื่อมมาพี่น้อง อุ้ย ย่างวนไปวนมาอยู่นี่นะเฮา นี่ข่อยเก็บได้ค่ะ ประมาณนี้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่อีกหน่วยนึงพี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ ต้องค่อยๆย่างเด้ เพราะทรายมันสิพัดไปพัดมา ข่อยบ่ได้กวาดเอาคือทางอื่นนะ ก็มาย่างเอาโลด <laughs> ย่างเก็บเอาเนี่ย นี่หน่วยบักใหญ่ โอ้ พุ้นอีกหน่วยนึงพี่น้อง พี่ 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 นี่ เห็นบ่ เห็นนำบ่ ย่างแฮงไว้น้ำมันกระเพื่อม น้ำขึ้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น น้ำขึ้น อีกหน่วยนึง อีกหน่วยนึง มาเด้อ มาเด้อ มาซอยข่อยเก็บเด้อนี่ โอ้ ได้กินแลงย้อนอยู่ได้ เฮาก็ได้มัน ว้าย พุ้นน่ะ น้ำตีงหยอบหยอบหยอบ พี่น้อง ข่อยก็ตาลายแล้วล่ะ มีอีกบ่ มีอีกบ่ หาเบิ่งหอยอันแครงหอยคางเมือ มากินแลงพี่น้อง กุ้งฝอยก็หลาย นี่ แมงอัน หยังกะปูบ่เล่นปลาตาเดียว ก็สิย่างวนไปวนมานำหมู่นี้แหละพี่น้อง มีอีกบ่ นี่หน่วยนึงนี่พี่น้อง นี่ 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 เฮา มันน้ำมันขึ้น เฮาก็ย่างเอานำหมู่นี้แหละ ตาลายบ่ ตาลายบ่ หมาก็เห่าข่อยแล้วบัดนี้ อีกหน่วยนึงพี่น้อง นั่น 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 อู้ อ้าปากจูกู้อยู่ สดๆเลยพี่น้องเอ้ย หน่วยใหญ่เติบอยู่ ใส่มีอีกอยู่บ่ มีอีกอยู่บ่ น้ำมันไหล คนตาลายพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะอีกหน่วยนึง พุ้นน่ะอีกหน่วยนึง อ้าย หลายอยู่เด้นี่ บ่มีไผมาเก็บบ่ นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่ โอ้ หลายหน่วยอยู่เด้นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กองอยู่พุ้น อยู่พุ้น เจ๊กี้ โอ้ ล้ม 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 นี่ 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 อีกหน่วยนึง โอ้ ลายตาปะ หน่วยใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้อง นี่ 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 โอ้ เฮ้ย ได้กินแลงเติบอยู่ได้ เฮาก็ได้ พุ้นน่ะพี่น้อง อีกหน่วยนึง โอ้ โอ้ ข้างหลังข่อยก็มี ข่อยย่างกายมาแล้ว มาเอาหน่วยใหญ่ๆนี่ก่อน มาเอาพี่ เอาพี่ พี่น้อง สองสามหน่วยพุ้นนะ ว้าย พุ้นนะ กองจูกู้อยู่ เห็นบ่นี่ พุ้นนะ พุ้นนะ อีกหน่วยหนึ่งพุ้น ว้าย พุ้นนะ พุ้นนะ มาเด้อ มาเด้อ ข้อยบ่ได้เอาคาดมากวาดดอก น้ำมันบ่ลง เฮามาย่างเอาในนี่แหละ แนวเฮาบ่ต้องเสียแฮงมัน เอ้ย บ่ได้เสียแฮงหยังเลยพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นน้ำลง พัดไปพัดมา บ่ได้กวาดทรายให้มันยาก <laughs> ใส่หนอ ข้อยเห็นอีกหน่วยหนึ่งอยู่ใส่หนอเมื่อกี้นี่ โอ้ย เฮ็ดยากเลยพี่น้อง ไปถิ่มหอยหน่วยหนึ่งนะพุ้น นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย ต้องแนมดีๆ อู้ แดดดีอยู่เด้อ มันน้ำบ่ลงไหม น้ำบ่ลง ใส่หนอก็เห็นหน่วยหนึ่ง โอ้ย น้ำมูกไหล ก็เห็นหน่วยหนึ่ง อันนี้หน่วยแมงบ่ แมง หน่วยนี้แมง มาบ่ทันดอก นี่ข้อยเห็นอยู่แล้วนี่แหละ หน่วยหนึ่ง นี่ คุโลอยู่นี่ หนึ่งหน่วย โอ้ อีกหน่วยหนึ่ง สองหน่วย เห็นบ่ น้ำติ่ง มีอีกหน่วยหนึ่ง นี่ เห็นบ่พี่น้อง ไปอีกหน่วยหนึ่ง เฮ้ย สามหน่วยดอนเนี่ย สี่หน่วยนี่ นี่ โอ้ย ทางพุ้นอีกพี่น้อง ไป ไปเอาหน่วยนี้เด้ หน่วยนี้แมงบ่ แมงพี่น้องหน่วยนี้ โอ้ย โกโลเคเล โอ้ย พี่เด้หน่อยพี่เด้ หอยแครงหอยคางจ้า มาเด้อ นี่เห็นบ่ สองหน่วยพอได้พี่น้องนี่ โอ้ย โอ้ย นี่ เอ้ย มีอีกบ่ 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 ย่างหานำหมู่นี่แหละพี่น้อง ของกินแลงเนาะ <laughs> ตกปลาบ่ได้ปลาเว้ย นี่เด้อีกหน่วยหนึ่งโคโลอยู่นี่ นี่ บ่ได้ปลาปีนี้ มันเป็นอีหยัง ปลาเข้าหลายอยู่ มันหากบ่กินเบ็ดพี่น้องเอ้ย ตกปลาบ่ได้ปลาก็มาเก็บหอยเมือตั๊วเนาะเฮา เฮ้ย มากินแลง เฮ้ย ส่ำของกินเนาะพี่น้อง สิยากหยัง ย่างหาเก็บเอาโลด เอ้ย เอ้ย หน่วยนั่นพุ้นน่ะ นี่ครูบอล หน่วยใหญ่พี่น้องพุ้นน่ะ ว้าย พุ้นน่ะ คูโลเคเล โอ้ย โอ้ย นี่เด้ เมื่อกี้เห็นหน่วยหนึ่งอยู่ไส นี่ คูโลอยู่นี่ โอ้ย ใส่ว่าเห็นอีกหน่วยนึงพี่น้อง เมื่อกี้ข้อยเห็นพู้น ตั้งจุกู้อยู่พู้น ว้าย เห็นนำบ่ เห็นนำบ่ เห็นบ่นี่ ข้อยก็ย่างเอานำหมู่นี่ล่ะ <laughs> บ่ได้เอาคาดมากวาดมาหยังดอก บ่ได้เฮ็ด มันยากแนวนี้แหละพี่น้อง ย่างเอาในน้ำเลยเฮา หากินข้อยก็ได้ เอ้ย ของฟรีมีในโลกเด้อ <laughs> พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่แต่พู้น พู้นแหละพี่น้อง ข้อยก็ย่างงมเอานำหมู่นี่ วนไปวนมาเนี่ย น้ำมันพัดเนี่ย ได้หลายเติบแล้วเฮา พู้นน่ะ อีกหน่วยนึง ไปย่างเลยมัน ย่างกายมันแหม โอ้ย มันว่าอีแม่อย่าย่างกายข่อย มันว่า โอ้ย ข่อยก็ย่างกายมันอีหลีแล้ว พู้นน่ะ อีกหน่วยนึงกายมันพี่น้อง ย่างกายมัน โอ้ย เฮ้ย พู้นน่ะ แป๊บเดียวพี่น้องนี่ แป๊บเดียวเฮาไปย่างอยู่แค่ลงมาเมื่อกี้นี่ ใส่ แล้วนี่เด้ เมื่อกี้ข้อยว่าข้อยเห็นอยู่ ใส่แล้ว ตาลายแล้วพี่น้อง แล้วมันเทื่อก็ได้ ที่ข้อยเห็นอยู่ทางนี้แหละ ใส่นอ เออ พี้ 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 เห็นอยู่ นี่ โกโลอยู่ ก็มาเอาข่อยแน่มันว่า มาเอาข่อยแน่มันว่า ข่อยอยู่พี้ กูจะที่อยู่พี่น้อง แดดดีมื้อนี้ แดดดี แดดดี ถ้าน้ำขึ้นพอดีส่ำนี้ พอดีพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องอัน มันยาก มันพัดให้ทรายหอยมันเปิดขึ้นมานะ ตาลายนำข่อยบ่พี่น้อง เออ กะปูน้อยก็มี ไปดอก ไปต่อเฮา ได้ส่ำนี้แหละของเฮามื้อนี้ พอดีกิน ได้หอยนางรมตัวหนึ่งพี่น้อง หอยนางรม มีแต่ตัวใหญ่เนาะ เฮ้ย อัว อัวรัว อัวรัว ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก ข้อยก็สิพอแล้วล่ะเนาะ นี่ ได้พอกินเลยพี่น้อง หอยแครงหอยคราง เดินเก็บเอา <laughs> นี่แหละ ข้อยก็ย่างวนไปวนมาจังซี่แหละพี่น้อง นำหมู่นี้ละ เออ ไป พาเมือละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติชมเนาะ ขอพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย